มื้อนี้ได้หน่อไม้มาฝาน ไปหาหน่อไม้เองเด้พี่น้อง อยากแกงหน่อไม้ว่าซั่น ลูกตากข้าวอยู่ใกล้ๆก็บ่เอิ้น พู้นไปสับเองอยู่ในกอไผ่พู้น สับหน่อไม้ไปแกง คิดอยากแกงหน่อไม้ว่าซั่นว่า ลูกก็เลยเห็น ลูกก็เลยไปสับให้นั่นล่ะพี่น้อง สับมาแล้ว ถ้าพี่น้องได้เบิ่งก็สิเห็นคลิปก่อน Buapanถ่ายไว้นะคะ ถ่ายตอนไปเอาหน่อไม้ ตอนปอกเปลือกบ่ได้ถ่าย อันนี้มาถ่ายตอนลาวฝาน ลาวก็ฝานตอนน้อยๆ มุ่นๆ นั่นล่ะ ส่ำลาวหยำได้นั่นล่ะพี่น้อง <laughs> บ่อยู่บ่เซาจั่งซี้ล่ะในแต่ละมื้อ ฝานแล้วก็สิไปแกงเองให้ใดบุนี่
นี่ซั่นตั๊ว
ซั่นตั๊ว ว่าซั่นว่า ก็ลูกนี่ล่ะสิไปแกงให้ บ่ให้แกงดอก ก็สิไปคุมตำยานางโป๊กโป๊กอยู่หั่น ฝานตอนน้อยหน่อย <laughs> นี่ล่ะค่ะ
มันจั่งเข้าพริกเข้าเจียจั่งแซ่บ
ไปก่อไฟถ่ากัน ก็สิเปิดเตาแก๊สก็สิว่าอีก ก็เลยสิไปก่อไฟถ่า
แต่เว้ามาก็ยังว่าสิไปเปิดเตาแก๊สอยู่ <laughs> มันเปลืองเงินลูกเอ้ย ประหยัดเอาแน่
นั่นแหละ เอาฝานอยู่นี่ล่ะค่ะ เดี๋ยวไปดังไฟก่อน
ไปดัง จะไปเปิดเตาแก๊สเด้อ
นี่ ย้ำพร้อมพี่น้องว่าอย่าไปเปิดเตาแก๊สเด้อว่าซั่น โอเค
นั่นปานว่าสิบ่ใส่เตาแก๊ส โป้งโป้งโป้ง แม่สิไปดังให้คราวเดียว
โอ้ย นำก้นมาจนได้พี่น้องเอ้ย ขอเอาหน่อไม้
แม่สิไปดังให้คราวเดียวล่ะ โป้งมา โป้งมา
โอ้ย จักนำมาหยังเนาะ
นำมาล่ะ ย่านเปิดเตาแก๊สก็เปิดดีดี
โอ้ย หน่อไม้น้อยๆ หนึ่งต้มอ้อๆ คราวเดียวบ่ได้ใช้เวลาโดนจักเม็ดแหม
มา มา แม่ดังให้คราวเดียว บ่ยากดอก
พี่น้องเอ้ย ไปดังไฟให้ข่อยละบัดนี้ ไปดังไฟให้ข่อยแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พุ่นนะพี่น้องเอ้ย ควันกุ้มเลยพุ่น <laughs> เนาะ <laughs> โอ้ย เอาหยับออกมา เดี๋ยวสิไปเอาหม้อมาตั้งให้ <laughs> พี่น้องเอ้ย บ่แล้วดอก ไปค่ะ ไปเอาหม้อมาตั้งพี้ละ จั่งแล้ว เอา แล้วแล้ว บาดนี้สมใจละ หาฝาหม้อมาปิดบาดนี้ ควันกุ้มเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ บ่เอามาก็บ่แล้ว เอา แกงหน่อไม้เสร็จเรียบร้อยค่ะ ไปเสิร์ฟคุณยายกันเลยค่ะ มาแล้ว มาแล้ว แกงหน่อไม้ฮ้อนๆ ค่ะพี่น้องค่ะ ฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ กับบรรยากาศเย็นๆ นี่เข้ากันดีปานหยังเลย ได้ไออุ่นจากน้ำแกงฮ้อนๆ นี่ เอาซดเบิ่ง คุณยายเป็นคนไปหาเองเลยหน่อไม้ แล้วก็ฝานเอง
แม่นแซ่บ
ฝานเองต้มเอง แต่แกงลูกเป็นผู้แกงให้กินอยู่ เอา สมอยากบ่
สมอยากอยู่
พู้นไปหาอยู่ในสวนพุ้นหน่อไม้ ยามนี้มันอึดเนาะพี่น้อง หน่อไม้สด สมอยากอยู่ว่าติ
คือแล้วแม่เว้ย อยากอันใดก็ได้กินจั่งซี้ล่ะ มันจั่งแซ่บ
อากาศเย็นๆ นั่งกินข้าวรับไออุ่นจากแสงแดดค่ะพี่น้อง มาผิงแดดอยู่พี้ อยู่กลางเดิ่นพี้มื้อนี้ เพราะว่าอากาศหนาว บังลม หม่องนี้เป็นหม่องบังลม แล้วก็ได้รับแสงแดดนำ นั่งกินข้าวรับแสงแดดไปนำ
อย่างแซ่บเลยลูกหลานเอ้ย มาเด้อ
อย่างแซ่บเลยว่าซั่นว่า สมอยาก ได้ซดแกงฮ้อนๆ เนาะพี่น้อง กับบรรยากาศเย็นๆ นี่ โอ้ย โล่งคอเลย แซ่บอยู่แม่นบ่ยาย
แกงแซ่บ
อย่างแซ่บ
สมคิดอยากอยู่เฮากะ
สมคิดอยากอยู่ว่าซั่น ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ